มีคน happy birthday ด้วย
มีคน happy birthday ให้ครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ของน้องข้าวฟ่างครับ
โอ้ของคุณหลาน thank you
นี่พี่พี่แคทพี่แคท
พี่สาวฝากมาค่ะ
เปิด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 
พี่แคทเปิดเองไหม ไม่มีอ่ะมีอีกสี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 นึง
อะไรวะ
อะไรวะ
อะไร
คนละคนละคนละแบบค่ะยินดีด้วยนะคะบ็อกเซอร์
เออนี่มัน
ใครจะกล้าใส่วะเนี่ย
มันถามพี่อยู่บ็อกเซอร์มันถามพี่อยู่บ็อกเซอร์ใส่กางเกงไซส์อะไร
ใครจะกล้าใส่เนี่ย
ดีดีดี
เพชรอะ พี่กุ้งลองใส่หน่อยพี่กุ้งลองลองท่าก่อนค่ะลองท่าก่อนค่ะเออ โอเค
เอ้ามีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่ง Happy birthday Happy birthday อ่า อ่ะ Day to you อีกรอบแล้ว เออเออ โอเค ค่ะ แล้วทำไมต้องร้องอ่ะ ขอบคุณค่ะแล้วทำไมต้องร้องอ่ะ ขอบคุณมากมาก โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกัน แล้วก็ทำงานกับพี่เลิฟเป็นนานๆนะคะ แล้วก็เอ้า นึกว่าจะถือไปให้ผู้ชายว่าอันนั้น ขอบคุณค่ะ นี่ออกที่ออกไปนี่ไปเอาเค้กกันมาแน่ๆเลย ขอบคุณค่ะทุกคน นี่เอาโนมีของขวัญอีก อู้ตายแล้ว จะลำบากทำไมกันเนี่ย ฉันว่ามันเป็นรูปแน่ๆเลย เอาถือถือถือ ถือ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  เห็นไหมเป็นรูป โอ้ยน่ารักมาก ขอบคุณมากเลยค่ะ น่ารักมากเลย อันนี้ของสัว สวยมาก ทำไม ทำไมต้องเอามาให้ที่ร้านกัน เออฉันได้ดอกไม้ ฉันได้ดอกไม้โอ no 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 คนถ่าย โอ้โห ช่อใหญ่มาก ช่อใหญ่มาก ขอบคุณครับ ครับ เจนพี่เลิฟฝากหน่อยอ่ะ โอ้ยช่อใหญ่มาก พี่ครับเกงเราแป๊บนึง
ถ่ายรูป อีกทีนึงครับอีกทีนึงเอาใหม่เอาใหม่ อ่าได้
เอาไหมใคร แล้วแม่เรียกฮะ พี่โรสเหรอโอ้ยขอบคุณค่ะน้องสาวคนสวยของพี่ <laughs> น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ อะไรอีกคะ กูได้กระถางดอกไม้ โอ้โห สวยพอกับคนให้เลยค่ะ ดอกเยอะกว่าผัวกูที่ให้อีกนะคะ น่ารักมีที่เลิศกว่าค่ะ กระถางต้นไม้น่ารักน่ารักค่ะ จริงเหรอ โอเค นี่แม่ให้อะไรคะ นี่ แม่ช่วย สงสารโอเคค่ะ จุ๊บค่ะ
ขอให้มีความสุขเฮงๆรวยๆนะคะ
จุ๊บค่ะจุ๊บค่ะอืม อืม
วิดีโอหรือว่าอะไร Happy Birthday อ้วน
เอาไปก่อนเลย
เบ็ดหมด เบ็ดหมด เดี๋ยวค่อยอวยพร เดี๋ยวลืมเมาลืมเมาลืม
เมาก็เมาเลยแหมเมาจริงเว้ยเออ
ฉีดยามาแล้ว
วันเกิดที่แท้ทรู จ้างคอนเสิร์ตมา อันดับแรกก็คือกูจ้างคอนเสิร์ตมาค่ะ แล้วก็ กูไม่ได้แดกค่ะ เพื่อนมานั่งกันอยู่ตรงนี้ ยังไม่ได้กินที เหล้ายังไม่ได้แดกทีกี่โมงแล้ว อ่าสี่ทุ่ม นี่ บอกนักร้องยังว่าต้องร้องเพลงให้กูบอกนักร้องหรือยัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำไมอะรถเมย์ก็สวยอะรถเมย์ธีมขาว
เปิดดีๆนะเงินอยู่ในนี้ด้วย
มีเงินด้วย
มีของแถมในนี้ด้วยของแม็ก
มีของแถมด้วยแม็กนะคะ โอ้โห โอ้โห อะ อะ อะ
และครั้งที่สองเฮ้ย
ต้องเปิดเลยป่ะ
ได้ไหมคะไม่ได้
อ่ะ เพราะว่ากูร้อนตังกูต้องใช้ตังค์
สาม อ่า อีกสักที
ไม่รู้ถูกใจหรือเปล่านะเสีย
แป้งหรอรีบหรอ
เล็งแม่นๆเอาแรงๆ
เอาเงินไปก่อน
อันนี้อนุญาต
เอาเก็บเงินก่อนค่ะ
กูได้แล้วเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
อ่า อันนี้ของแถม
อันนี้ของแถม
อ่ะ
อุ้ยชอบอยากได้
ดูสีก่อนแล้วชอบหรือเปล่ามึงดูสีก่อนนะสี
ไม่เป็นไร
เริ่มมีเยอะเลยเพื่อนเถอะ
มึงอย่าอีสัตว์ลิฟ กูไม่เคยได้มีลิฟต์ดีๆกับเขาค่ะ เพราะกูซื้อใน Shopee ค่ะ อีดอกร้อยแปดสิบกว่าบาท
ไม่ได้อีก
เดี๋ยวกูไปที่บ้านให้ได้ไหม
หนึ่ง
แม่กูใช้ได้สองที
เออไม่เป็นไร
ดีออนะคะที่บ้านดีออ
ดูสีเอาทาทาสวยไหม
อย่ามาอย่ามามูลี่
เออปากซีดพอดีเลย
ไม่ได้หนึ่งสองสามไม่ได้นะคะ
จึ้งค่ะขอดูสีขอดูสีด้วย
สวยสวยสวยดูดิดูดิ
เออ
เขียนแขน
เออ
เลิฟเลิฟใช้ของแพ้ไม่เป็นมามามา
วันเกิดโกแต่เพื่อนมีความสุขก็โอเค ผัวมีความสุขไหมคะ พี่ พี่กินน้ำเปล่าหรือเปล่าคะ น้ำอะไรคะ เอฟร้อยห้าสิบหรอ เอฟร้อยห้าสิบ เอฟร้อยห้าสิบหรอพี่ ร้องไงเพลงนี้ ในโปรทีวีจัง เอ้า
ถ่าย
หัวใจของเราทำได้อย่างเดียวนะครับ คือยิ้มให้เธอแล้วเดินจากไปครับเพลงนี้ชื่อว่ายิ้ม
มกนิดนึง ไม่เอาไม่สาวนิดเดียว ไม่กิน เดี๋ยวติดไข้จากท้องแล้วไม่ไป
แผลเดิมที่เกิดจากรักครั้งเก่า มันยังไม่ลบเลือนไปเท่าไหร่
ดูดปากกันมึงเป็นเป็นหวัดกันเนี่ย นี่ไม่สบายเหมือนกันมึงดูดปากกัน แล้วมึงไม่เข้ามา
ไหวไหมไหวไหม เราเนี่ยไหวไหม
มึงออกหักตอนไหน มึงออกหักตอนไหน ไอ้สัส มึงตอน อ๋อโอเค แล้วไป
บอกกันสิว่าทางนี้ก็มีหัวใจแต่แค่มีผัวเท่านั้นเอง
ไอ้เหี้ยกูขำ
ไปแล้วป่ะ
น้ำตา ไอ้แซวอยู่นะ มึงอกหักเหรอ
ไม่ค่ะ ลองเลยครับ
ไหน ไอ้บัวไม่มาเลยบัว ผัวมึงไม่มีโสดไม่เหรอ เออ ผัวมึงอะ มีเหรอวันนี้มึงได้มาแสนนึงนะมึงอยาก
กลัวผัวทุกทีจะบอกว่าไม่มีนี่กลัวผัว
ไปอยู่เข้าแก๊งแม่ นี่ไอ้พวกผัวไม่ค่อยออกจากบ้านนะเนี่ย
ของหลวงด้วยค่ะไอแต่คนทำค่ะ ตรงนี้ค่ะ
กระแตค่ะเฟซบุ๊กกระแต
กระแตสุภาพันธ์โมอ่อนค่ะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เผื่อ โอ๊ย
ถ้าใครหา คนทำเหล็กหักนะคะอีนี่ค่ะ เออมึงคนทำไงไอ้สัตว์ ทำละ
นี่
ไงแล้วผัวกูไม่ได้
โอ้ยใส่หัวเลย ใส่หัวแอปตัว
ถ้าอาการไม่ดี อ่า ชีวิตเธอไม่ใช่เดียวดายผัวมึงเดียวดายแล้วมึงไปเดียวดาย รักใคร บ้านพวกกูโสดพวกกูโสดพวกกูโสดวันนี้พวกกูโสดโอเค
ขอบคุณค่ะ
เจเลิฟใช่ไหมครับ
จีนลุยสวน
อย่างนี้ต้องไปกินแล้ว
ใช่
ผมบอกเส้นมาก
ทำไม
ไม่จะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหอย
อีบ้า
ไม่ใช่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 ผมพูดผิดเมื่อกี้ อ่ะขอให้เจเลิฟมีความสุขมากๆแล้วกันนะฮะเมื่อกี้ทำบุญกับลังตีมาห้าร้อยอยากได้อีกนะฮะ อ่ะ ขอบคุณแล้วกันนะครับผม ขอให้มีความสุขมากๆคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง
ใช่ค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยครับผม Happy birthday to you.
ต้องส่งให้คนที่ทำหน้าตาดีที่เอ้ยที่คนที่หน้าตาดีที่สุดเลยค่ะ พี่โอไม่ได้อ่ะพี่โอตายพี่โอตาย